สวัสดีมีความสุขครับผมวันนี้มา ชมป่าส่วนตัวนะครับผม พามาชมป่าอีกวันหนึ่งนะครับ ป่านี้ผมปลูกตั้งแต่ปี 53 ครับผม ต้นไม้ใหญ่น้อยนี่ปลูกตั้งแต่ปี 53 นะครับ เมื่อก่อนก็เป็นทุ่งนา จากทุ่งนาธรรมดาธรรมดาผมก็ทำให้เป็นป่าครับผม อันนี้คือต้น ปลูกแล้วก็ไม่ค่อยโตเนาะ มะขามป้อมครับผมนี่มะขามป้อมครับ ผมปลูกไว้ ตั้งแต่ปีห้า หกห้า63ครับนี่แต่ยังไม่โต ครับผมส่วนต้นไผ่เนี่ยปลูกปี63โตมากเลย เนี่ยคือไผ่กอไผ่ปลูกปี63เนี่ยครับผมไผ่กิมซุง ครับผมเนี่ยไผ่มี30กว่ากอครับผม เนี่ยครับผม นี่ต้นไผ่ครับผมสวยงามนะครับ แล้วก็มีกระถินนรงค์ ไอ้มีต้นพยุงด้วยนะนี่ต้นพยุงปลูกทีหลังครับผม ต้นพยุงปลูกทีหลังนะครับ มีต้นพยุงนะครับผมปลูกทีหลังครับผม มีเป็ดมีนกเป็ดน้ำด้วยนะครับผมนะ มีนกเป็ดน้ำตัวหนึ่งนะอยู่ในน้ำนะ เขาทำอะไรนกเป็ดน้ำครับมีด้วยนะตัวหนึ่ง อีตัวนั้นบินไปแล้วนะครับ แต่ตัวนั้นไม่บินนะครับ ยังอยู่นะครับยังมีนกอยู่ตัวหนึ่ง พามาชมบรรยากาศสวนป่านะครับผม มาจูมมาไปดูอะไรอ่ะ จะไปกัดเป็ดอย่าไปยุ่งกับเขาเลยเขาบินได้ มานี่ นี่สวนไผ่นะครับตรงนี้ไผ่กิมซุงครับผมเนี่ย ไผ่กิมซุงไผ่เลี้ยงแล้วก็มะม่วงมะม่วงนี่เป็นมะม่วง เขียวใหญ่นะครับผมมะม่วงเขียวใหญ่มะม่วงเขียวขมิ้นแก้วขมิ้นนะครับผม ตรงนี้มีต้นไม้เยอะนะครับผม วันนี้ก็ถ่ายมาชมบรรยากาศสวนป่าครับผม สวยงามมากนะครับ สวนป่าส่วนตัวนะครับเพื่อนๆ พามาชมสวนป่าครับผม มีต้นมะพร้าวด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่มี2ต้นตรงนี้นะครับผมน่าจะรอดแหละ เขาเริ่มโตแล้ว แต่ว่ามีต้นไม้ใหญ่น้อยขนาบข้าง ทั้งต้นกระถินนรงค์ทั้งต้น สักทั้งต้น ฝรั่งแล้วก็มี ต้นมะพร้าวอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม เป็นป่ารกแล้วนะครับผม เนี่ยครับเป็นป่าแล้วนะครับ ก็ ดีใจนะครับ สามารถปลูกป่าสร้างป่าได้เป็นของตัวเองครับผม เนี่ยครับผมตรงนี้มองไม่เห็นแสงแดดแล้วนะครับผม มีต้นไม้มากมายเลย มีต้นไผ่ด้วยนะครับผมตรงนี้ครับผม ต้นไผ่ด้วยฮะหน่อไม้เราเยอะมากกินไม่เคยหมดครับผม หน่อไม้เราเยอะมากครับผม คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผม